สวัสดีแฟน Absolute Used Car ทุกท่านและสวัสดีแฟนๆ
อืม
Kawklong แชแนลทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมตองนะฮะอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ หมู่บ้าน City Home Place นะครับตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลูกค้าออกรถกับเรานะฮะให้รถเอารถส่งให้ที่บ้านหน่อยนะฮะก็ลูกค้าไม่สะดวกเดินทางไปในตัวเมืองนะครับ ทางร้านเรายินดีส่งมอบให้ถึงที่เลยนะครับ
อือฮึ
ไม่คิด
จ้ะ
ค่าใช้จ่ายสักบาทนะครับ ตอนนี้ ลูกค้ารอแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปส่งมอบ รถให้ลูกค้าในบ้านกันเลยครับ ก็ตอนนี้เราบ้านของคุณพี่นงนะฮะที่หมู่บ้าน City Home Place นะฮะก็ตอนนี้ลูกค้า ถึงฤกษ์รับรถแล้วนะฮะเก้าโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับผมก็ตอนนี้ เราขอสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะฮะอ่ะหลังจากที่ ไปดูรถนะฮะไปดูรถวันเดียวถูกใจจองเลยนะครับ ก็ถูกใจปุ๊บจองนะฮะทางร้านก็เอาไปเก็บงานเอาไปโอนให้นะฮะหลังจากนั้นก็เอามาส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ลูกค้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปหาพี่นงกันครับ เชิญครับ ครับพี่นงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอืม
ครับผม
อืม
เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ออกรถกับ Absolute Used Car นะครับไปดูรถเนาะ
อ่า
ที่ร้านเลยนะครับ ก็ ถูกใจวันนั้นนะฮะจองเลยนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับทางร้านรถที่ไปดูวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับผม
สภาพรถก็เอ่อสภาพร้านน่ะนะคะก็คือถ้ามองไปถึงสภาพร้านเนี่ย
ฮะ ฮะ
อ่ามันก็อยู่ในมุมมุมที่คือ
ติดถนนเนาะพี่เนาะ
ติดถนนนะคะแล้วก็อ่าไอไอ
ครับ
คือเหมือนกับ บังนิดนึงอะละค่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะเพราะว่า
ฮะ ฮะ
ก่อนไปเนี่ยก็คือก่อนไปเนี่ยก็คือพี่อธิษฐานเนาะ
อุ้ย ครับ
อธิษฐานครูบาอาจารย์อธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเนาะ
ครับ ฮะ
ว่าเออขอให้ได้รถ อ่าขอให้เห็นรถวันนี้อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือพอไปพอเลยขับเลยไปแล้วก็ขับย้อนมาอีก
ฮะ ฮะ อ๋อมีดวงใจให้กลับมาอีกทีหนึ่งนะพี่เนาะ
ขับย้อนมาอีก อ่ากลับมาย้อนวนรถกลับมาแล้วเข้าไปที่ร้าน
ครับ
พอเข้าไปที่ร้านก็ดูรถอ่าหลายๆคันเนาะ
ฮะ
หลายๆคันก็อ่า อ่ามีรถในใจละอะไรค่ะ
อ่าอ่ามันมีมันมีหลายหลายแบรนด์ให้เลือกนะพี่เนาะตอนไปดูวันนั้นน่ะ
ใช่ใช่มีรถหลายคันหลายยี่ห้อหลายอ่าอ่าหลายปีอะไรเงี้ย
ครับ ฮะ
ก็ก็ไปดูแล้วก็คืออ่ามีรถคือในใจไว้ละนะคะ
ฮะ
ก็พาลูกชายคนเนี้ยซึ่งซึ่งซึ่งก็คือเป็นคนที่อ่าเป็นคนที่คือมีเซนส์อ่ะ
อ่า อ่าเซนฮะ
มีเซนส์เขาบอกแม่ก่อนที่จะไปซื้อว่า
ครับ
แม่เราจะดูรถเนี่ยก็คือเราจะดูรถคันแรกเราดูแล้วคือไม่ไม่ใช่นะ
อ่าครับ
คันที่สองก็ไม่ใช่ค่ะคันที่สามนี่คือใช่รถเรา
อ่า
เนี่ยเขาก็ไปเขาก็ก็เอาเขามาดูแล้วจากที่เราดูแล้วเนาะ
ครับโอ้เก่งมากเลยครับ
ก็เอาเข้ามาดูแล้วก็พอเข้ามาดูเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คันที่สามเนี่ยเขาก็บอกว่าใช่คันเนี้ย
อืม
ใช่คันนี้เลยก็คือ
ครับ
ไม่ใช่คันอื่นก็เอาคันเนี้ยเอาคันเนี้ยเลยก็คือเขาจะเอาคันนี้ซึ่งราคาสำหรับพี่เนี่ย
ฮะ
พี่ตั้งเป้าไว้ที่ตั้งงบไว้ที่สามแสนใช่ไหมนี่เขา
ครับตั้งเป้าไว้ที่สามแสนนะพี่เนาะ
ใช่แต่คนเนี้ยเขาเห็นบอกว่า อ่าเอาคันนี้แหละมันเท่าไหร่ก็เอาคันนี้แหละอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะโอ
แล้วทีนี้อ่าเขาก็เขาก็คือ
้เก่งมากครับ เลือกเลือกถูกฮะ
ด้วยความที่เขานะเขาบอกว่าคันนี้ก็คือเป็นคันที่เอ่อ
เยี่ยมมากครับ
คือแบบข้างบนอ่ะเขาเลือกให้แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยตกลงเอาเนาะตกลงเอาคันนี้อะค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อเป็นคันนี้นะ
อืม ค่ะ
คันนี้นะครับเลือกถูกแน่นอนครับแบรนด์ TOYOTA นะฮะแบรนด์ชั้นนำของเมืองไทยอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องอารมณ์อะไรต่างๆนะฮะซื้อง่ายขายคล่องอะไรหาง่ายนะครับไม่ต้องรอเป็นเดือนนะฮะอะไรนี้สั่งไม่นานฮะถ้าเราอยากเปลี่ยนอะไรตรงไหนก็เข้าศูนย์มีทั่วประเทศนะฮะทั่วอำเภอทุกจังหวัดมีหมดฮะศูนย์ TOYOTA นะครับอันนี้ไม่ได้อวย TOYOTA นะฮะอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรสักอย่างนะครับอันนี้พูดถึงความจริงนะ TOYOTA นะฮะเขา อะไหล่และบริการต่างๆรถแล้วก็อายุการใช้งานยาวๆไปเลยนะครับเดี๋ยวผมก็ขอขอบคุณนะฮะพี่วรงค์ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปจะเป็นการ เจิมรถนะฮะโดยพี่นงนะฮะ เตรียมอุปกรณ์และพิธีที่จะเจิมรถใหม่วันนี้นะครับเป็นฤกษ์ดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมเชิญครับ
สาธุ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 
เชิญครับ
โอมนะโมไตรเทพจันทวโนเยสวหาโอมนะโมไตรเทพจันทวโนเยสวหา โอมนะโมไตรเทพจันทวโนเยสวหา โอมสีสัจธรรมคุรุทัตตเตรนะมหา โอมสีสัจธรรมคุรุทัตตเตรเจนะมหา โอมสีสัจธรรมคุรุทัตตเตรเจนะมหา สาธุสาธุสาธุขออัญเชิญบารมีครูบาเจ้าไตรเทพจันทวโนอาจารย์ทวดอาจารย์ปู่ เทพยดาหลายทั้งปวงพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอริยสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ พระโลกมาตาพระ พระแม่ธรณีพระภูมิเจ้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระตรีเทพพระตรีพระตรีเทวีองค์เทพองค์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้มาสิงสถิตอยู่ในรถคันนี้ทะเบียนจจสี่สี่เก้าเก้าศูนย์ขอให้รถคันนี้เป็นรถที่มีความเป็นสิริมงคล มีแต่ความดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกๆประการ พาไปปฏิบัติธรรมก็ให้มีแต่ความปลอดภัยมีความเจริญรุ่งเรือง ขอให้มีการขอให้การปฏิบัติธรรมก้าวหน้าได้มรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ
ครับผมหลังจากส่งมอบรถให้กับพี่นงแล้วนะครับ วันนี้นะครับบ้านพี่นงนะครับเขายังเปิดสอนภาษาเยอรมันนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะเรียนภาษาเยอรมันนะฮะที่นี่นะฮะผมแนะนำเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับเชิญครับ ครับสวัสดีครับพี่นง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้นะฮะเป็นบรรยากาศของห้องเรียนของที่บ้านพี่นงเลยนะครับเขาเปิดสอนพิเศษของภาษาเยอรมันนะครับ
ค่ะ
ก็ มี ใบรับรองต่างๆนะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมครับพี่นงฮะ
ค่ะ ชื่อศูนย์ภาษาเยอรมัน พี เอ็มเอ
อ่า
ค่ะ
ครับ ถ้าอยากโทรสอบถามนี่โทรเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเก้า
อ่า เบอร์ทิ้งผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ
หนึ่งเก้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งสอง
ฮะ
ค่ะ
ครับ
หรือชื่อศูนย์ภาษาเยอรมัน พี เอ็ม เอ ก็เข้าไปดูได้เลยค่ะ ในเว็บไซต์มี
มีเว็บไซต์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะเรียนภาษาเยอรมันนะครับ ก็ติดต่อพี่นงได้เลยนะครับผม
คอร์ส เอ หนึ่ง แล้วก็ เอ สอง เท่านั้นนะคะ
อ่า อันนี้จำกัดอายุไหมครับ
ไม่จำกัดค่ะ สอนตั้งแต่สิบ สิบ สิบขึ้นไปอะค่ะจนถึงหกสิบนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ครับผมอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาดูลูกค้าแต่ละรุ่นนะครับ
อือฮึ
อ่า ก็จะมี มีลูกค้าหลายหลายรุ่นนะครับ ที่มาเรียนนะครับ น้องก็จะมีใบรับรองให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอืม
อ่า อันนี้สอน อ่าเขาเรียกว่ายังไงนะครับอ่า
หลักสูตรนะคะ หลักสูตรเป็นหลักสูตรเอ่อ
หลักสูตร
เอ หนึ่ง แล้วก็ เอ สอง ค่ะ
อ่า ราคาเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคาคอร์สเรียนถ้าเรียนถ้าเรียนเดี่ยวจะชั่วโมงละสามร้อยห้าสิบ
อ๋อชั่วโมงละสามร้อยห้าสิบ
ต่อชั่วโมงค่ะ ถ้าเรียนกลุ่มตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็ชั่วโมงละสองร้อยค่ะ
อ๋อ
อืมถ้าเป็นคิดเป็นคอร์สก็คือคอร์สละสองหมื่นสี่สำหรับเรียนกลุ่มอะค่ะ
ชั่วโมงละสอง ครับอ่าตีตีเป็นวันไหมครับ
อืม
ตีตี
ตีวันหนึ่งเรียนสามชั่วโมงค่ะ เรียนเก้าโมงถึงเที่ยงค่ะ
แล้วก็ อาทิตย์หนึ่งนี่เรียนสอนทุกวันไหมครับ
สอนทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์อะค่ะเก้าโมงถึงเที่ยง
อ๋อเว้นเสาร์อาทิตย์เนาะพี่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
อืมท่านไหนสนใจเรียนภาษาเยอรมันนะครับ
อืม
ติดต่อพี่นงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้ข้างล่างละ ก็แนะนำอีกที่หนึ่งนะครับผมเนาะ เออ มีที่เรียนที่หนึ่งก็คล้ายๆว่าไปเบิกทางเนาะถ้าเราจะไปประเทศเยอรมันเนาะเราต้องต้องต้องมีภาษาต้องพูดภาษาเขาได้ก่อนนะครับ
ใช่ใช่อืม
ถึงจะไปบ้านเขาได้นะฮะ มันจะได้ง่ายในเป็นไปเบิกทางในการเดินทางไปเยอรมันนะครับ
ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณมากครับพี่นงวันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ